มาเล่นซ่อนแอบกันดีกว่าพวกเรา เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์สุดเจ๋ง อย่าลืมกดติดตามช่อง Pedngi ช่องสำหรับคนหน้าตาดีกันด้วยนะครับยูฮู สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับโหมดที่มีชื่อว่า Hide and Seek One Color นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบกันนะ มีให้เลือกเพียบเลย Classic Mode กับ Infect Mode เหรอ งั้นเอาเป็น Classic Mode แล้วกันเนาะหนึ่งคนหาหรือ 2 คนหาเหรอ2คนหาเอาไปช่วยกันช่วยกันจะได้ช่วยกันหาเนาะโอ้ เย้อีกคนนึง <laughs> คนนี้หน้าตาตลกจังเลย เลือกด่านนะครับผม ด่านนี้ละกัน นี่เลยนี่เลย คุณต้องซ่อนนะครับผม สีที่ใกล้เคียงคือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเหรอเฮ้ยมีเหรียญให้เก็บเพียบเลยอะต้องซ่อนเวลาโอ้20 วิเลยเหรอ นี่เลย ผมซ่อนตรงนี้เลยนะครับผม มันจะง่ายไปไหมเลยอุ้ยเหลือ10 วิเองอะเดี๋ยวนะ ผมต้องไปซ่อนที่สีน้ำเงินก่อน เอาตรงนี้ละกันใกล้ๆ โอเค ไม่มีใครหาเราเจอหรอก ไม่มีใครหาเราเจอหรอก นี่เราต้องดูตรงนี้เลยโอ้เพื่อคนหานะครับผม นี่เขาจะหาเราเจอหรือเปล่า เขาจะหาเราเจอไหมเขามุ่งหน้าเก็บเหรียญอย่างเดียวเลยตอนนี้ มันจะหาเราไม่เจอนะ อุ้ยคุณต้องซ่อน คุณต้องซ่อน สีที่ใกล้เคียงก็คือสีเหลือง อย่างสีเหลือง yellow เข้ามาแล้ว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 เอ้ยเราต้อง ใส่จังหวะนี้ใส่จังหวะนี้นะกัน วิ่งแอบโอเค สีที่ใกล้เคียงนะครับผมตอนนี้ เหลืออีก25 วิ25 วิเท่านั้นเพื่อนอยู่ตรงนี้กันหมดเลยโอเคแล้วก็มีคนหานะครับผมคนหามีคนเดียวเหรอตอนนี้คนหาเขากำลังวิ่งวิ่งแบบว่าอันนี้อยู่เลย โอเคต้องซ่อนสีเหลืองสีเดิมเลยไม่เป็นไรมาเลยมาเลยมาเลยแล้วคนหาไปไหนแล้วเนี่ย เอ้าคนหาตก <laughs> นี่ไงโอ้โหเจอแล้วหนึ่งนะครับอุ้ยเขาเจอแล้วหนึ่งคนเฮ้ยอยู่ตรงที่เราพอดีนี่นะตรงที่เราพอดีเลยอย่านะอย่า
ใจ ตัวเอง
อย่าโอ้โหรอดรอดเฉยรอดแล้วลากมาทำไม
ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริง
เรียบร้อย ลากมาทำไม ไม่นะ มาเลยรอบนี้จะเป็น Infect Mode นะครับผมจะเป็นโหมดแพร่เชื้อนะถ้าคนหาเจอเรานะครับผมเราก็จะกลายเป็นคนหาอีกทีนึง
ว้าว
ไปเลยสีที่ใกล้เคียงนะครับผมคือสีดำเราต้องหาสีดำใช่ไหมสีดำสีดำนี่ไง โอ้มาตรงนี้กันหมดเลย มาตรงนี้กันหมดเลยนะครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่เราต้องอยู่ตรงนี้ เขาจะหาเราเจอไหมเนี่ยเขาจะหาเราเจอเพราะว่าเพื่อนโป๊แตกเนี่ยสิมาแล้ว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  ลากมาอีกแล้วลากมาทำไมเฮ้ยเฮ้ยอย่ามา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 เอ้ยไปแล้ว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  ไปดีกว่าไปดีกว่า นี่ไงสีที่ใกล้เคียงสีดำ อี ระวังนะระวังนะทุกคนเขาไปไหนแล้วอะคนหาเขาไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูสิโอ้คนอยู่ข้างล่างนะครับผมนี่เขากำลังไล่คนนึงอยู่ผมวิ่งไล่ไปแล้วตอนนี้ จะจับได้หรือไม่จับได้หรือไม่ จับได้หรือไม่อ้าวไม่ได้เฮ้ยสีใกล้เคียงสีน้ำเงิน สีน้ำเงินสีน้ำเงินข้างบนมีไหมไม่มีมีข้างล่างนะครับผมข้างล่าง ยืนตรงนี้เลยกัน ยืนแบบหล่อๆนี้นะครับผมมาเลยมาเลยตอนนี้เฮ้ยเขากำลังขึ้นมานี่เขากำลังขึ้นมาอยู่ในสีน้ำเงินแล้วเรียบร้อย
เด็กๆไปน้อง
เอ้ยโอ้โหเขากระโดดข้ามหัวเขามาที่เราปะเนี่ยหวังว่าคงจะไม่มาที่เรานะเฮ้ยคนนึงอยู่ข้างล่างนะครับผมยุยมาเสียวเหลือเกินอุ้ยมา <laughs> สีดำใกล้ๆเลย <laughs> เราอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนแล้วเขากำลังหาต่อไปอุ้ยนั่นเรานี่นะเอ๊ไม่เจอเราหรอกไม่เจอเรา <laughs> ดีแล้วดีแล้วอย่าขึ้นมาอย่ากระโดดขึ้นมาอย่า เอ้ยมาเจียวเรายืนอยู่ตรงนั้นเห็นเราเปล่า <laughs> ไม่เห็นเราอะดิ เอาเร็ว9 8 7 6 5เราอยู่นี่ลงไปลงไปลงไปเอ้ยลงไป อ๋อสีเขียวสีเขียว สวัสดีสวัสดี <laughs> ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไปก่อนไปก่อนโอ้ยเฮ้ยเขาอยู่งั้นเขาอยู่งั้น ไปแล้ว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 แล้วเขาเห็นเราเปล่าไม่เห็นนะไม่เห็นโอเค เราอ้อมไปอ้อมไปวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม สีเขียว ต้องเป็นสีเขียวสีเขียวแบบนี้เหรอ หรือว่าสีเขียวไหนก็ได้ เอาโอเคสีเขียวนี้ จัดไปจัดไป เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามา เฮ้ยหวัดเสียว เฮ้ยกลับมาแล้วนี่เขาอยู่ข้างล่างแล้วเขาอยู่ข้างล่างแล้ว เขาเจอไหมเนี่ยเพราะว่าคนนั้นเขาอาจจะสีตามที่แบบอันนี้ก็ได้ผมก็ไม่เคยเป็นคนหานะผมก็เลยไม่รู้ว่ามันยังไงสีใกล้เคียงนะครับผมสีดำสีดำตรงนี้เลยตรงนี้เลยสีดำ นี่แหละ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่ได้ด้วยนะโอเคเรียบร้อยโอ้โหมีคนแบบว่าถูกจับตั้ง3คนแน่ เรานี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ย
<laughs> ก็ตกใจไปหน้า <laughs> หน้าตาน่ากลัวมากเลยหน้าเหมือนปลาเลยมารอบนี้เป็น classic mode นะครับผมตอนในพื้นที่ใกล้เคียงงั้นเราต้องไปซ่อนตรงไหนดีรอบที่แล้วเราไปซ่อนบนนั้นไม่ work <laughs> ไม่ work เลยรอบนี้เอาตรงนี้แล้วกัน นี่แหละได้ไหมได้ไหมได้ไหม
Nope.
ไม่ได้ด้วยนะต้องเป็นแบบว่าลูกบอลอย่างเดียว มาอยู่ตรงนี้ก่อนเขาอยู่ไหนเนี่ยโอเคเขาอยู่ข้างล่างเขากำลังไปไล่อีกคนนึงอยู่กำลังไปไล่อีกคนนึง
ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> วิ่งไล่จับวิ่งไล่จับอุ้ยโดนแล้วนะครับผมอุ้ยสีดำสีดำนะครับเราแอบตรงนี้ก่อนดีกว่า เขาบอกว่าไม่สามารถซ่อนตัวได้นะครับผมมันต้องเป็นสีที่เลือกเท่านั้นเชเลเช่นสีนี้นะครับอ้าว กดสีดำทำไมได้สีนี้อ้าวสีเหลืองอีกสีดำอยู่ไหนนะสีดำนี่ไงเนี่ยแล้วมันทำไมได้สีเหลืองเนี่ยนั้นอยู่ไหนโอเคอยู่นี้ งั้นเรา วิ่งเก็บเงิน <laughs> วิ่งเก็บเงินก่อน ต้องหาสีดำให้เจอก่อนอุ้ยสีดำหายากมากตอนนี้สีดำหายากมากเลยเขาอยู่ใกล้เราไหมเนี่ยโอเคอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ตอนนี้เหลือเวลาแค่2 นาทีเองอุ้ยเขาไปอยู่ตรงชั้นรองเท้า
ปัจจัยตัวเอง
นี่ไงชั้นรองเท้านี่ไง เฮ้ย เก็บแล้ว เก็บแล้วโอเค โอเค <laughs> รอดแล้วแหละเขาอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอเคเขาไปวิ่งเล่นตรงนู้นแล้วก็ เก็บเรือนก่อนนี่เงินเงินทองทองนะครับผมเงินเงินทองทองนี่เราพลาดไม่ได้เลยรับทรัพย์ครับผมรับทรัพย์ นี่แน่อุ้ยสีใกล้เคียงสีเขียวยังสีเขียว yellow อ๋อไม่ใช่สีเขียว green อันแน่ไม่เจอเราหรอก <laughs> รอดแล้วเราตอนนี้เราวิ่งไปหาเขาไหมวิ่งไปหาเขาดีกว่าวันนี้นายเห็นเราเปล่าอันนี้เอ้ยโอโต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 เฮ้ยเกือบไปแล้ว <laughs> เอาเรานี้เราได้เป็นคนหาแล้วครับผมโอ้โห แจ๋วเลยไปเลยไปเลยเราจะได้รู้ว่าเวลาหาแล้วเป็นยังไงนะ
ว้าว
เราเล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อนแต่ละคนอยู่ไหนกันบ้างโอเคคนนี้อยู่นี้นะสองคนอยู่ใกล้ๆเลยอันนี้เป็นโหมดแพร่เชื้อนะครับผม infect แต่ละคนอยู่นี้กันหมดเลยอยู่ขวากันหมดเลยนะไปเลยไปเลย เอาแล้วเรากดอะไรอ่ะเราต้องกดอะไรอ่ะเนี่ยเราแทบจะจูบกันแล้วแล้วเราต้องกดอะไรอ่ะแล้วเราต้องทำยังไงอ่ะเดี๋ยวสิเราต้องทำไงอ่ะเนี่ย เราวิ่งแบบว่า เนี่ยอยู่ใกล้ๆแล้วเราต้องทำไงอ่ะแล้วผมกดคลิกซ้ายคลิกขวาเอ้าได้แล้ววิ่งไปชน อยู่ <laughs> ไหนนะ อยู่นี่เองโอเคไม่อาจรอดพ้นสายตาเราไม่ได้หรอกโอ้อยู่ตรงนี้มีกล่องทุกสีเลยอ่ะผมว่าอยู่นี่อย่างโกงเลยนะอยู่นี่อย่างโกงเลยอ่ะ
เด็กๆไปน้อง
คือโอเคแพร่เชื้อแล้วเรียบร้อยสมบูรณ์ นี่เลยนี่เลยนี่เลย วิ่งเขาโดดไปไหนอ่ะ นี่เราต้องวิ่งตามเขาต้องวิ่งไป แพร่เชื้อได้หลายคนแล้วตอนนี้
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
เอ้าสวัสดีครับ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
สวัสดีครับ <laughs> เหลืออีกกี่คนเนี่ยเหลืออีก3คนเหรอ นี่ไงนี่ไงอยู่ฝั่งนู้นเจอแล้วแต่ว่าไม่รู้จะทันหรือเปล่านะโอ้ไม่น่าจะทันเพราะวิ่งช้า <laughs> อุ้ยผมหาไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ย4คนสุดยอดเลยจบไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับ Hide and Seek One Color นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความสนุกไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรืออยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่อง Pedngi ให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายยู